สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าสุขภาพค่ะ กับพี่ปองอัญชลี
ค่ะ กับพี่เปิ้ลจารุณีค่ะ
วันนี้มีเรื่องสุขภาพดีๆ มาบอกเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องราวจากไทยทำอ l ลีแอนซ์ร่วมกับแนวหน้าออนไลน์ สามารถดูได้ทาง YouTube ของแนวหน้าออนไลน์ค่ะ ซึ่งดูเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าได้ ถ้าหากว่าฟังไม่ทัน ลำดับแรกก่อน คราวก่อนนู้นเรามีเทปหนึ่งเราว่าถึงเรื่องของการสวยจากข้างในสู่ภายนอก
ค่ะ
คือทำความสะอาดร่างกายภายใน
ค่ะ
คือตั้งแต่ลำไส้กระเพาะ ตับไตไส้พุง ทีนี้เรามาสมองพี่
ค่ะ
สมอง สมองนี่คือสำคัญสำคัญมาก
ซึ่งจำเป็นค่ะ ค่ะเป็นเป็นเรื่องสำคัญของร่างกายที่สุดเลยนะคะค่ะค่ะ
สำคัญมาก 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 คือสมองเนี่ยนะคะ คือถึงวัยหนึ่งเราก็โรยรา แต่เราต้องชะลอเอาไว้ เพราะว่าไทยทำนั้นเก่งเรื่องชะลอวัยย้อนวัย เราต้องชะลอวัยย้อนวัยเอาไว้ เราเนี่ยหยุดวันเวลาไม่ได้พี่เปิ้ล
ใช่อายุจะมาบอกว่าเป็นเพียงตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขกระเถิบขึ้นไปเรื่อย
อืม เราเราหยุดพระอาทิตย์ไม่ได้ฉันใด เราหยุดวันเวลาไม่ได้ฉันนั้น
ค่ะ
เออ
โอ้
เพราะฉะนั้นเมื่อเราหยุดวันเวลาไม่ได้แต่ละวันของเรา เราจึงต้องใช้ให้มีคุณภาพ
คุณภาพค่ะ
และสุขภาพที่ดีด้วย สุขภาพที่ดีในแนวหน้าสุขภาพวันนี้เริ่มกันที่สมอง
อืม
สมองวันนี้เราขอแนะนำทอรีน ทอรีนชื่อเพราะเพราะสวยมากทอรีน
เมื่อก่อน
แล้วมี นี่พี่
ค่ะ
บริษัทพี่นะขายขายยาสีฟันมีฟัน
อ่า
ขายสมองมีสมอง
มีขายสมองต้องมีสมองเหรอไม่กลัวไม่ชัดไงเพราะ
ขายมะพร้าวมีมะพร้าว
กลัวไม่ชัดกลัวเขากินผิดกันก็แบบว่ามันต้องแบบว่า
ขายสมองมีสมองคุณเห็นสมองนี่เรื่องสมองนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
อ่ะก็พอพอฟันต้องมีฟัน
มีฟันไงลากฟันก็มา ทันตกรรมนี่ก็ดีใจ
เอามาทั้งรากเลยค่ะ
ขายสมองมีสมอง อันนี้ทอรีน ทอรีนเนี่ยคือเรากำลังจะเริ่มต้นบอกว่าสมองของเราเนี่ยมันปรับตัว เปลี่ยนแปลง ซ่อมแซมตัวเอง สร้างเซลล์สมองใหม่ได้
ค่ะ
เช่นสมมติเนี่ยนะคะโทษทีถ้าถ้าเราแบบมี
มี
สมมุติเรามีมีอะไรสักอย่างอุดตันที่ยังไม่แตกยังไม่ยังไม่เสียหายอ่ะพี่
ตีบเหรอคะ
คืออุดตันนิดหน่อยเนี่ย
อุดตันนิดหน่อย
เราต้องเอาไอ้เนี่ยออกก็คือลดอาหารลดลดเลือดลด คือทำให้มันสะอาดอะทำให้ภายในมันสะอาด แล้วถ้าสมองตรงไหนมันเสียเนี่ยนะไอ้สมองอื่นๆเนี่ยมันจะช่วยกันทำงานพี่มันจะช่วยกันทำงานมันเขาถึงบอกว่าสมองมนุษย์เนี่ยปรับตัวได้เปลี่ยนแปลงซ่อมได้สร้างเซลล์สมองใหม่ได้
ค่ะ อื มค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราอายุมากๆมันก็จะนานหน่อย แต่ถ้าเราอยู่ในวัยที่เรายังมีกำลังวังชาดูแลเรื่องสมองของตัวเองด้วยนะคะ คือทอรีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนช่วยเรื่องสมอง อันนี้มีประโยชน์ด้วย ป้องกันเซลล์สมองที่เกิดจากความเสียหายจากสารพิษ
สารพิษค่ะอืม
ปัจจุบันมีเยอะมากสารพิษ
ค่ะ
แล้วทำให้เซลล์สมองทุกเซลล์เนี่ยได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอหมายถึงกระตุ้นให้เซลล์มันแบบมีกำลังวังชา
สม่ำเสมอค่ะ กระตุ้นค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วป้องกันเซลล์สมองไม่ให้เสียหายจากสื่อประสาทที่เกิดความเครียดคือเวลาเราเครียดมากเนี่ยเซลล์เออ
โอ้ยุคนี้คนก็เครียดมะมันโห
เอออันเนี้ยมันป้องกันความเครียด
ค่ะป้องกันค่ะ
แล้วมันมีโครงสร้างทางเคมีเนี่ยนะคะ ในลักษณะคือกาบา เราเคยจำได้เรื่องโดซ่ามีสารกาบ้าไอ้ตัวกาบ้าเนี่ยมันมันคุยได้มันจะไปคุย
สารสื่อประสาทนี้ใช่ไหมคะค่ะกาบ้าเนี่ยค่ะ
เออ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  สารสื่อประสาททำให้สมองสงบผ่อนคลายไม่เครียด
ไม่เครียด
ไม่เครียดและเพิ่มความสามารถในการจดจำทั้งระยะสั้นและยาวเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ของสมองกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ทำให้สมองมีความสามารถจดจำเรียนรู้แม้แต่คนสูงวัยกินวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล หนึ่งขวด สี่ร้อยห้าสิบ สองขวด เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ทอรีนก็คือพูดง่ายๆคือสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงสมองนั่นเอง
คุณปองคะเมื่อย้อนกลับไปในอดีตเมื่อก่อนนู้นนะคะ
อืม
ไกลๆอ่ะเขาก็จะบอกว่าฝ่อแล้วฝ่อเลยสมองทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่นะคะคือทฤษฎีใหม่ทางการแพทย์บอกแล้วว่าสมองเราสามารถซ่อมได้สร้างได้ย้อนวัยได้แต่ต้องมีตัวช่วย
เออ เออเออ เออ เออ ต้องมีตัวช่วย
<laughs> ต้องมีตัวช่วยค่ะ
อยู่เฉยๆมันทำไม่ได้
ทำไม่ได้ค่ะ
อยู่เฉยๆทำไม่ได้ต้องมีตัวช่วยค่ะทอรีน
ต้องมีตัวช่วยค่ะ
ทอรีนอันนี้ของเราเรื่องสมองนะคะเราเก่งมากเลยเรามีสมองมา
ค่ะ
นี่เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยกินเกาเหลาสมองหมูอ่ะ
ไม่ไม่ของเราของเยอะไงเราต้องทำให้ชัดเจนค่ะว่าค่ะ
อ่า อ่าแต่อีกอันนึงแปะกล้วยเขาก็ว่าดีเขาก็บอกว่าแปะกล้วยนี่ก็ทำให้เราเนี่ยความจำดีใช่ไหมกินแปะกล้วยเยอะๆความจำดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จำไม่ได้ว่ากินแปะกล้วยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ <laughs> กินแปะกล้วยอันนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่ อันนี้ชื่ออะไร
เอ่อพรอมิ plus ค่ะ
พอมมิพลัส
พรอมิค่ะพรอมิค่ะ
พลอมมิพลอมมิพลัสเนี่ยเป็นสารสกัดจากใบแปะกล้วยเข้มข้น
ค่ะพรอมิ มีสมองอีกไหมคะ
ไอแปะกล้วยเนี่ยความจำเลยนะเออ
นี่ไงความจำช่วยความจำค่ะสมองดีแล้วถ้าจำดีด้วยก็นะคะเข้มข้นเลย
และ เข้มข้น เอ่อคือใบแปะกล้วยเข้มข้น
ค่ะ
อันนี้งานวิจัยจากสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงค่ะ
พบว่าพลอมมิ เพิ่มความสามารถในการจดจำทำให้คลื่นสมองที่เป็นอัลฟาเราคงรู้จักแล้วคลื่นอ่า
มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คลื่นอัลฟาเพิ่มมากขึ้นทำให้เราสงบและผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
พลอมมิเนี่ยจะทำให้เราคลายเครียด พอเราไม่เครียดเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นอ่ะเราไม่รู้สึกว่าวุ่นวายใจอ่ะอันเนี้ยคลายเครียด
ก็เป็น ฤทธิ์ของแปะก๊วยนะคะ
ใช่เราใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยเข้มข้น ใบแปะก๊วยเข้มข้นเนี่ยมีฤทธิ์เพิ่มความทรงจำ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ระยะยาว
แล้วต้านอนุมูลอิสระที่จะไปทำลายเซลล์สมองด้วย คือช่วยให้เซลล์สมองเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ชะลอเรื่องโรคสมองเสื่อมคือมันจะเป็นอันนี้ไปเลยพี่
ทั้งชะลอทั้งรักษาเลยล่ะคุณปองค่ะ
คือมันทำให้ความทรงจำคือมันทำให้สมองเราดีความทรงจำดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ป้องกันการทำลายเซลล์สมองก็ทำให้เรารักษาโรคสมองเสื่อมได้ดี
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอัลไซเมอร์ มันจึงทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วลดภาวะการซึมเศร้า
ซึมเศร้าโอ้นี่สำคัญค่ะ
เพราะมันเพิ่มการไหลเวียนของเลือด คือมันทำให้สมองเนี่ยมีการไหลเวียน
ตอนนี้คนเป็นกันเยอะนะคะซึมเศร้านะคะคือ
คือมันชุ่มฉ่ำ เออเออ อันเนี้ยอันเนี้ยดีมากพลอมมิพลัสเนี่ยสารสกัดเข้มข้น ใบแปะกล้วยเข้มข้น วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเป็นโรคซึมเศร้านะ
ค่ะ
อันเนี้ยซึมเศร้าเนี่ยใช้ได้ดี
ค่ะ
สารสกัดใบแปะกล้วยเข้มข้นทำให้ระบบในสมองของเราเนี่ยมันมีสมาธิอ่ะมันโฟกัสที่สมองอ่ะทำให้สมองเรารู้สึกว่ามันไม่รีบเร่งไม่วุ่นวายไม่วิ่งวิ่งวิ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ ถ้าใครคิดแบบเรานะคะว่าสมองเนี่ยจำเป็นค่ะที่จะต้องรักษาและดูแล
ตั้งแต่บัดนี้ตั้งแต่บัดนี้
ต้อง ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่บัดนี้นะคะ
ไม่ใช่รอให้เป็น
โอ้ยบอกว่าลำบากเลยค่ะอันนั้นเป็นรักษากันนานพอเป็นแล้วนะคะค่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ วันละหนึ่งแคปซูลหนึ่งขวดแปดร้อยบาทมีสามสิบแคปซูลพลอมมิพลัสสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดแนวหน้าเฮล
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปด
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปด อ่าว่าที่เรื่องสมองเท่านั้นเลยว่าที่เรื่องสมองเท่านั้นเลยอันนี้ก็ดีอันนี้ปองรับประทานประจำอันนี้ปองประจำอ๋อไม่ปองปองอีกของปองจำอีก
แม่ ค่ะ ค่ะ คือคือเราก็
อีกจำหนึ่งของปองอีกจำหนึ่ง
ค่ะของของเรามีน้ำมันปลาหลายตัวเหมือนกันนะคะที่ที่
ใช่ มันมีน้ำมันปลาของปองอีกจำหนึ่งน้ำมันปลาของปองแบบเม็ดเม็ดน้ำมันปลาเลยเออ
Fisher Fish หรือเปล่าคะแบบบวกกันแบบว่า
เม็ดน้ำมันปลาเลยใช่ใช่
ขนาดนี้ <laughs> เม็ดใหญ่
สองเม็ดใหญ่มากปองมีนี่พี่พี่เปิ้ล
ค่ะค่ะ นี่ไงนี่ค่ะ
นี่นี่นี่ปองปองรับประทานอันนี้เนี่ยคล้ายกันเลยพี่
คล้ายกันค่ะแต่ว่าชื่อต่างกันค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นฟิชเชอร์อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะมีการปรับนิดนึงค่ะเราจะมีการปรับในเรื่องของเอ่อ
เอ่อ
ของของทำให้มันเห็นชัดขึ้นนะคะเราอยู่ในกระบวนการปรับอยู่
เอ่อ อันนี้อันนี้อันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ปองบังทานอันเนี้ย อันนี้ดรอารยาสาริกพุธิส่งมาให้ทานนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่ห้าละ
จำเป็นสำหรับร่างกายนะคะค่ะ
สองเม็ด
ค่ะ
แล้วก็โบวิสลำไส้สี่เม็ด
ค่ะ
ยิ่งดีขึ้นดีวันดีคืน
ดีขึ้นดีวันดีคืนค่ะ
ดีวันดีคืนแต่อันเนี้ยดีอย่างไรเรายังไม่รู้แต่เรารู้ยังเลยไม่ได้ตรวจเลือดไง
อุ้ยมันดีกับอ๋อต้องไปตรวจค่ะมันดีกับประสาทดีกับสมองด้วยเหมือนกันมันมันร่วมกันเนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจเลือดเลย นี่แต่จัดรายการคนก็ด่าโรคประสาทมันจะกินน้ำมันปลาทุกวันมาว่าจะได้ยังไงเอออะไร
ว่าไม่ได้หรอกค่ะแล้วยังมียังมี
เออ แต่อันนี้คือฟิชเชอร์โก
ฟิสิกอลค่ะ
น้ำมันปลาที่มี ดี เอช เอ สูงมากท่านผู้ชมคงรู้จัก ดี เอช เอ เนาะ
ค่ะ
หนึ่งสารสกัดจากใบแปะกล้วยอีกเหมือนกัน
นั่น
เรามีใบแปะกล้วยเป็นเป็นไร่อะเป็นไร่
อันนี้ทานสบายหน่อยค่ะเม็ดเล็ก
ไม่เอานั้นเม็ดใหญ่มากอันเนี้ยอันนี้คือฟิชเชอร์โก น้ำมันน้ำมันปลาน้ำมันปลา
บำรุงสมอง
ผสม ใบแปะกล้วย
ค่ะ
น้ำมันปลา ดี เอช เอ สูงเนี่ยเราสูงขนาดไหนพี่เปิ้ล สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในตลาดเนี่ยจะมีกันประมาณสักสิบกว่าหรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินเนี้ยค่ะ
อ่า เราเอาน้ำมันปลาซึ่งมีดี
เนี่ยค่ะ
เอช เอ สูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปผสมกับสารสกัดจากใบแปะกล้วยเข้มข้น เพราะฉะนั้นน้ำมันปลาเนี่ยมันมีมันมีลักษณะหรือมันมีสรรพคุณในการบำรุงสมอง ระบบประสาท
ระบบประสาท
จอตา มันเป็นประสาทอย่างนี้หมดเลย สมองจอตา
ค่ะ
มันจะมีประสิทธิภาพในการทำให้สมองของเราเนี่ยไม่อ่อนล้า ไม่อ่อนล้า พอไม่อ่อนล้ามันไม่ซึม
ค่ะ
ไม่เศร้า ไม่เสื่อม
ค่ะ เหมาะกับผู้ที่ที่ต้องเรียนอะไรใฝ่หาความรู้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้
ไม่อ่อนล้า ใช ทำให้สมองไม่อ่อนล้าไม่ซึม
จำนะคะ
ไม่เศร้าและไม่เสื่อมในที่สุด
ไม่เศร้า
อันนี้ต้องช่วยกัน เพราะว่าถ้าเราอ่อนล้าเนี่ยเราจะเกิดความซึมเศร้า พอซึมเศร้าสมองไม่ทำงานนานๆเข้ามันเสื่อมพี่ สมองไม่ทำงานนานๆมันเสื่อม และเราก็ไปเพิ่มใบแปะกล้วย แปะกล้วยนี่อย่างที่บอกอ่ะ
เพิ่มความจำ
พลอมิพลัสเนี่ยมันเพิ่มความจำต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วมันไปป้องกันไม่ให้เซลล์สมองถูกทำลาย เพราะฉะนั้นมันทำให้ไม่เสื่อมดังนั้นเนี่ยสองอันเนี้ยน้ำมันปลากับใบแปะกล้วยเนี่ยมันมีสรรพคุณคล้ายกัน เราเอามาผสมกันเลย เพื่อมันมีประสิทธิภาพซึ่งกันและกันเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
จึงเป็นสารสกัดจากฟิชโกเนี่ยเป็นสารสกัดน้ำมันปลา ดี เอช เอ ผสมสารสกัดจากใบแปะกล้วย ซึ่งมีประสิทธิภาพในการบำรุงสมอง บำรุงสมองไม่ให้อ่อนล้า ไม่ให้ซึม ไม่ให้เศร้า ไม่ให้เสื่อม และทำให้เพิ่มการไหลเวียนของเลือดจึงทำให้สมองนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวย
ค่ะ คุณ
คือสมองมันสั่งไง
คุณปองคะคุณปอง
ถ้าเรากระชุ่มกระชวยเนี่ยแปลว่าสมองเราเนี่ยมันสดชื่นอ่า
อากกระชุ่มกระชวยแล้วก็ต้องไม่ลืมนะคะไม่ขี้ลืมคุณปองเคยเจอไหมคะออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยออพอเราจะดื่มกาแฟที่เราชงชงเสร็จแล้วค่ะขึ้นรถแล้วจะดื่มอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนพอเย็นกลับบ้านทำงานมาอยู่หน้าบ้าน
อ่า จำไม่ได้ จำไม่
<laughs> หรือไม่บางวันก็แบบว่าอยู่หลังคา
เราน่ะเราน่ะ
<laughs> ถึงเราเราถึงกินไง
เรา เราน่ะ กุญแจบ้านน่ะอยู่หลังคารถ
เรา ใช่ เอ้ยกุญแจบ้านอยู่หลังคาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
กุญแจบ้านอยู่หน้าบ้านเลยก็มีค่ะบางครั้งเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะคะ
มาแล้วหาหากันปวดทั้งโรงแรมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดีขึ้นละ
หาทั้งโรงแรมเลยหากุญแจรถหากุญแจรถหารถเจอแล้วตอนแรกตอนแรกหารถไม่เจอก่อนตอนแรกหารถไม่เจอก่อนพอหารถเจอปุ๊บหากุญแจรถไม่เจอไปเจอที่ไหนมาหลังคารถหลังคารถแล้วนี่และไอ้นี่ไอ้ที่ห้อยอ่ะไอ้ที่ห้อยแผ่นเท่านี้กุญแจดอกแค่นี้เองนะที่ห้อยแผ่นเท่านี้แล้วไปอยู่หลังคารถ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว เอาละเอาละ ใช่ หาไม่เจอ
แต่ไม่ได้ล็อกรถ หลังจากนั้นจึงรับประทานฟิชเจอร์โก
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ป่วนกันไปทั้งโรงแรมเลยไม่มีใครต้องทำอะไรทั้งสิ้นหยุดรถจารุณีอยู่ไหนหารถจารุณีเจอ
ใช่ โอ้
ป่วนกันไปอีกโรงแรมอีกรอบนึงหยุดเจอรถแล้วกุญแจรถอยู่ไหน
ใช่ กุญแจอยู่ไหน
วันหลังเราเพิ่มอีกเป็นไม้กระดานเท่าฝาบ้านแล้วพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลต้องแบกฝาบ้านแล้วล่ะเออ
อ่าถ้าใครมีปัญหานะคะอ่า
อันนี้มีปัญหาเรื่องหลงหลงลืมลืม
ช่วยได้ ค่ะ
สมองรู้สึกล้าเหนื่อยล้า ฟิชเชอร์โกทุกวันตอนเช้า วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก็ได้ หนึ่ง ขวด ห้าร้อย บาท สอง ขวด เจ็ดร้อยบาทสั่งซื้อได้ที่
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
ไลน์ แอดแนวหน้าเฮลหรือ
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปดค่ะ
สี่สี่แปดแปด อันนี้สมองทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องสมองสมองสมองนะคะ
สมองค่ะสมองสมองค่ะ
และสุดท้ายเรามีเครื่องดื่มมาฝาก ทุกครั้งเราจะมีเครื่องดื่มมาฝากทุกท่านนะคะ Defini Green Tea ค่ะ Defini Green Tea อันนี้ Green Tea เรามีแล้วเรามี Green Tea
ดรระยาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทำไมเราทำ
ไฟเบอร์
ชงชงกันมาเยอะที่เราทำชงชงกันมาเยอะเนี่ยเพราะว่า
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถจะไปใส่ในแคปซูลได้หมดนะคะคือปริมาณของ
คือไม่เคยรวยอ่ะ
นี่ค่ะ
ค้าขายอารยานี่ไม่เคยรวย ใส่เยอะ
เรา
ใส่แน่น เก่ง <laughs> แล้วเป็นไง
เลยต้องไป
เป็นไง แต่ว่าได้ได้ประโยชน์กับผู้ซื้อ
ค่ะได้ประโยชน์กับผู้ซื้อ
เราชอบทำเรื่องสุขภาพกันอ่าความที่เรียนเก่ง
ค่ะ
อารยาเรียนเก่ง
อุ้ย
อารยาก็ปรุงยา ปรุงอาหารสุขภาพขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชาสุขภาพ
ค่ะ
Defini Green Tea เป็นชาเขียว ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะ มีชาเขียว สามจุดแปดหนึ่ง กรัม ชาเขียวเนี่ยมันไม่มีสี
ค่ะ
มันไม่มีสีแต่มีกลิ่นชาเขียว
ค่ะ
แล้วก็ใส่ชาเขียวมัทฉะที่มีสีมัทฉะเลย สามจุดหนึ่งห้า กรัม และมีผงคาโมไมล์ไปอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม เพราะฉะนั้นดื่มชาเขียว Defini Green Tea แล้ว นอกจากจะได้ชาเขียวต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ลดการดูดซึมแป้งน้ำตาล ปราศจากน้ำตาล แล้วคาโมไมล์ทำให้ท่านคลายเครียด คลายกังวล หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง สิบ ซองราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ชงง่ายมาก กลิ่นชาเขียวหอมกรุ่นเลยบอกได้เลย
ค่ะ คนญี่ปุ่นเขากินชาเขียว
กลิ่นชาเขียวหอมกรุ่นเลย เอาละค่ะ ใน Defini Green Tea เนี่ยนะคะ มีชาเขียวสกัดเข้มข้น ต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุต่างๆของมะเร็ง
ค่ะ
แล้วมันจะช่วยปรับสมดุลไขมัน แล้วก็น้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ดังนั้นจึงกระตุ้นการเผาผลาญ ลดการดูดซึมแป้งและน้ำตาล ปราศจากน้ำตาล คลายเครียด คลายกังวล Defini Green Tea ซึ่งใส่ของดีๆทั้งนั้นในซองนี้
ค่ะ
หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท สนใจใครที่เป็นคอชาเขียวมาได้ที่ ไลน์ แอดแนวหน้า Health หรือหมายเลขศูนย์
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปดค่ะ
สองสามหกสามสี่สี่แปดแปดชาเขียวค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นเรื่องราวสุขภาพจากสมองถึงการเผาผลาญ <laughs> ชอบมากเลยทูลีน ทูลีนอันนี้
ค่ะทอรินค่ะ
ทำให้ซ่อมแซมตัวเองได้ ซ่อมแซมเซลล์สมอง อันนี้คือซ่อมทูเขาอาจจะงง
ซ่อมแล้ว
ทอรีนเนี่ย
ค่ะ
ซ่อม แล้วก็ทำให้ช่วยให้สมองเนี่ยไม่อ่อนล้า
สร้างเซลล์สมองใหม่ด้วยนะคะค่ะ
เออเออ ส่วนอันนี้มันเป็นแปะก๊วยเข้มข้น คืออันนี้คือเอาไว้ก่อนคือในขณะเรายังไม่แบบไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยก็รับประทานใบแปะก๊วยสกัดเข้มข้นใครที่ชอบแปะก๊วยนะ
ช่วยความจำ ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันปลาผสมใบแปะก๊วยสกัดเข้มข้นช่วยไม่ให้สมองนั้นซึมเสียเสื่อมเศร้าอันนี้ไปอ่าส่วนอันนี้สำหรับผ่อนคลายบ่ายๆไม่มีอะไรทำดื่มชาเขียวพี่เปิ้ล
โอ้ค่ะ อุ้ยแต่มันลดคลายเครียดนะคะคลายเครียดต้านอนุมูลอิสระค่ะมันก็ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะค่ะ
อ่า ใช่ แล้วไม่อ้วนนะไม่อ้วนนะ
ค่ะ เขาเรียกว่ามันดีต่อระบบเลือดระบบหัวใจ
ใช่ใช่ทั้งหมดนี้คือผลงานคุณภาพจากไทยทำอ
ค่ะ ค่ะ
l ลแอนซ์นะคะร่วมกับแนวหน้าออนไลน์ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทำมาจากสารสกัดธรรมชาติทั้งสิ้นเลยซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ไม่ตกค้างด้วยสนใจนะคะสินค้าตัวไหนสั่งซื้อได้ที่
ค่ะ
ไลน์ แอดแนวหน้า Health ค่ะ Health ที่แปลว่าสุขภาพหรือศูนย์
ค่ะ
สอง สามหกสามสี่
สามหกสามสี่สี่แปดแปดค่ะ
สี่แปดแปดอืมวันนี้แนวหน้าสุขภาพกับพี่ปองอัญชลี
พี่เปิ้ลจารุณีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ